รู้หรือไม่ HK G สิบเอ็ด คือปืนจู่โจมที่ไม่มีปลอกกระสุน ปืนจู่โจมรุ่นนี้พิเศษมาก เพราะมันใช้กระสุนแบบไม่มีปลอก หรือที่เรียกกันว่า caseless ammunition หรือก็คือกระสุนที่ไม่มีปลอกหุ้มเลย ทำให้ปืนนี้มีน้ำหนักที่เบากว่า และยิงได้เร็วกว่า เจ้าปืน g สิบเอ็ด นี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Heckler and Koch ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยจุดประสงค์หลักคือการลดน้ำหนักกระสุนและเพิ่มความเร็วในการยิง ทำให้ทหารสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องพกกระสุนหนักๆที่มาพร้อมกับปลอกกระสุนแบบเดิม กระสุนปืนของ g สิบเอ็ด จะเป็นแท่งเดียวรวมกับผงดินปืนและหัวกระสุนไว้ในตัว เมื่อทำการยิง ผงดินระเบิดจะทำการจุดโดยตรง ทำให้ไม่มีปลอกกระสุนหลุดออกมา ลดปัญหาการติดขัดและทำให้ปืนเบาลงมาก นอกจากนี้ g สิบเอ็ด ยังมีระบบการยิงที่สามารถเลือกได้แบบ burst สามนัด หรือยิง semi ได้ทำให้มีความแม่นยำสูงในระยะประชิด แม้เทคโนโลยีนี้จะล้ำสมัยและน่าตื่นเต้น แต่ g สิบเอ็ด ก็ยังไม่เคยถูกนำมาใช้ในกองทัพจริง เนื่องจากความซับซ้อนในการผลิตและต้นทุนที่สูง รวมถึงความท้าทายและความทนทานของกระสุนแบบที่ไม่มีปลอก อย่างไรก็ตาม g สิบเอ็ด ถือเป็นก้าวสำคัญของวงการอาวุธปืน ที่แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการพัฒนาเทคโนโลยีให้ก้าวหน้าขึ้นอย่างต่อเนื่อง